สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ วันนี้วันที่ 10 แล้วนะทุกคนวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ 2567 นะคะเมย์ต้องบอกวันที่นะคะ ตอนนี้เพราะว่า พี่ๆ FC หลายท่านบางทีเพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็จะเห็นคลิปเก่าๆนะคะ ก็บางคลิปก็หมดเร็วภายในวันนะคะ ส่วนบางคลิปก็ พอยังมีแบ่งบ้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่า ได้อะไรมาบ้างนะคะ หาของวันต่อวันนะคะ ไม่มีแบบว่า ไม่มีมากักมาตุนนะ เพราะว่า เราแบบว่าบางทีนะ ไม่ได้เช็คราคาอย่างเงี้ยค่ะ หาของมาได้จับมาขายออกไปแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆไปเนาะก็เลยบางทีก็ ถูกแพงแล้วแต่ว่า ทุนมาเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจกันดีๆนะแต่เรารับประกันว่าตรงปก แล้วก็รับประกันแท้จากวัดแน่นอนนะคะ เราอยู่ตรงนี้เราต้องซื่อสัตย์นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ซื่อสัตย์จะไปต่อลำบากนะ เพราะฉะนั้นพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มั่นใจได้แล้วก็หายห่วงได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ได้อะไรมาให้ชมบ้างนะคะ รอบก่อนบอกว่าปลายทางใช่ไหมคะปลายทางมีตีกลับอย่างนี้ก็ ถ้าปลายทางมีตีกลับนะคะ จะเอามาออกชื่อเสียงเรียงนามให้ชมดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ให้สิทธิ์เท่ากันว่าปลายทางกับโอนเนาะให้สิทธิ์เท่ากันนะคะ เพราะว่ารอบก่อน FC ส่วนมากก็ อายุเยอะแล้วท่านก็โอนยากโอนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านบางทีเนาะโอนไม่เป็นก็เลยให้สิทธิ์นะคะ ให้สิทธิ์ปลายทางกับโอนเท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้ามีตีกลับ ถ้ารายการไหนมีตีกลับเอาอย่างนี้ถ้ารายการไหนมีตีกลับเดี๋ยวเอาชื่อเสียงเรียงนามมาออก อากาศให้ชมนะคะ เพราะว่าจะได้ป้องกัน การตีกลับนะคะสำหรับคนที่สั่งแล้วไม่รับปลายทางนะคะ เพราะว่าส่วนมาก น้อยค่ะที่จะตีกลับ แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าส่วนมากก็ดีหมดนะคะ ไม่มีตีกลับนะคะ น้อยน้อยน้อยจริงๆ คนสองคนนะคะ ต่อไปนี้ถ้าตีกลับจะเอามา ให้ชมดีกว่า เพราะว่าพี่ FC ลุงป้านาอาบางท่านนะคะ ก็บอกโอนไม่เป็นโอนยังไงอย่างเงี้ยก็เลยเห็นใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้สิทธิ์นะคะ ให้สิทธิ์เท่ากันเนาะ นะคะ ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เหนื่อยเมื่อวานนี้หนูเหนื่อยมากหนูก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าไปวัด2 วันติดนี่ไกลเหมือนกันนะไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ ตอนแรกบอกว่าไม่ไกล แต่ตอนนี้ก็ชินแล้ว <laughs> นะคะ อ้าว เนี่ยค่ะ ยังอยู่ในถุงซีลอยู่นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนนะคะ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เนื้อมหาชนวนนะคะ สร้างน้อยค่ะกำลังมาแรงเลยนะ พร้อมกล่องนะคะ พร้อมกล่องนะ เนี่ยค่ะ หายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่าเรารับประกันแท้นะคะ แล้วก็ตรงปกนะคะ เนี่ยค่ะเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ราคาแบบ ถ้าใครอยากได้แบบ องค์ที่แบบว่ารุ่นที่แบบ หลักๆต้องแจ้งอีกทีนะ เพราะว่าหนูไม่กล้าสู้ราคามาจริงๆ ตอนนี้ราคาแบบว่า ขยับขึ้นทุกรุ่นเลย หนูก็เลยเอาราคาที่แบบ จับต้องได้นะคะ ส่วนมาก ค่ะ พร้อมกล่องนะคะ พร้อมกล่องนะ เสมาเลื่อนนะคะ เสมาเลื่อน สมณศักดิ์นะคะ เป็นเนื้อ มหาชนวนนะคะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะ สร้างน้อยกำลังมาแรงเลยนะคะ รุ่นนี้นะ ข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อโค้ดแจกฐานนะคะ ราคาโอนนะคะ 6,500 บาทจ้ะ โอน 6,500 นะคะ ไปทาง 6,600 นะ นะคะโอน 5,500 ค่ะ ไปทาง 6,600 นะคะ ต่อมาเลย องค์นี้นะคะเป็นเสมาเนื้ออัปปาก้าค่ะ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ เนื้ออัปปาก้า มาแรงทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวขอขยับก่อนแป๊บนึง เนื้ออัปปาก้าสร้างแค่ 2,999 เหรียญนะคะ เดี๋ยวให้ชมนะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวยทุกองค์ แกะตัวอย่างให้ชมแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ที่เหลือก็ ไปลุ้นตัวเลขเอาแล้วกันนะจ๊ะ ค่ะต่อโค้ดตัวเลข3ขออภัยค่ะ932นะ932เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ สวย เนื้ออัปปาก้าสร้างแค่ 2,999 เหรียญเท่านั้นนะ เนี่ยค่ะ เนื้อมหาชนวนสร้างแค่ 1,999 เหรียญนะคะ เนื้อมหาชนวนนะคะ อ่ะ เนื้ออัปปาก้าหนูมีแค่ 5 องค์เท่านั้น แกะตัวอย่างให้ชม 1 องค์นะคะ อีก 4 องค์นะ ไปลุ้นตัวเลขเอานะคะ เพราะว่าไม่ได้แกะนะคะ ถ้าราคาโอน 5,500 จ้า ราคาโอน 5,500 นะคะ ไปทาง 5,600 ต่อมาเลย ต่อมานะคะ เป็นมังกรคู่นะคะ รุ่นเจ้าสัวเนื้อทองแดงมันปูหน้ากาก เนื้อปอกลูกปืนสร้างแค่ 999 เหรียญเท่านั้นนะคะ สร้างแค่ 999 เหรียญเท่านั้นนะ นี่ค่ะ องค์นี้ก็สวยมากนะคะ กริปเลยแหละ ฝากขอคอมเมนต์ของหัวใจคนละ1ดวงด้วยนะคะ หนูยังไม่มีเวลาตัดต่อคลิปที่ไปทำบุญวัดหลวงปู่ให้เลย2วันติดแล้ว 128นะคะ ต่อโค้ด128นะคะ ความหมายดีมากลงท้ายด้วยเลข8นะคะ เลข8นี่คนจีนชอบนะ อ่ะ นะคะ โอนนะคะ ราคาโอนนะ 4,500 บาทจ้ะ ไปทาง 4,600 ต่อมานะคะ เป็นพระผงเจริญพรนะคะ พระผงเจริญพรนะคะ มีแค่1องค์เท่านั้น <laughs> หายากมากนะคะ หายากจริงๆ วัดสร้างนะคะ วัดสร้าง เนี่ยค่ะ พระผงเจริญพรนะคะ รุ่นนี้ก็กำลังมาได้มาแรงนะ ต่อไปหนูว่าราคาพุ่งแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างหลังนะคะ เป็นข้างหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ ราคาพุ่งแรงแน่นอน ยันเหนือดวงคือครบเบ็ดเสร็จเลยทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างนะคะ มีที่มาที่ไป เนี่ยค่ะ พระผงเจริญพรนะคะ พระผงเจริญพรจะต่อเลขทุกองค์เลยนะคะ ทุกองค์เลยนะ หนูมีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะ21092 21092หลวงปู่มหาศิลาค่ะ เจริญพรนะคะเจริญพรเนี่ย ยันเหนือดวงนะคะยันเหนือดวงนี่คือครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลย โอนราคาโอน 2,000 บาทจ้า ไปทาง 2,100 ค่ะโอน 2,000 บาทนะคะไปทาง 2,100 นะคะ ตอนนี้หลายท่านถามว่าติดต่อทางช่องทาง Facebook ใช่ไหมคะหนูเพิ่งสร้างเพจหนูฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะ ชื่อเพจใช่ไหมคะชื่อเพจ วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะคะหลวงปู่มหาศิลานะเดี๋ยวหนูเอารอบหน้าเดี๋ยวหนูเอาหน้าเพจมาให้ดูหนูก็ลืมแคปหน้าเพจไว้ให้ทุกคนนะ เพราะว่าหนูเพิ่งเริ่มสร้างนะคะปกติก็ที่หนูตอนแรกที่แบบไม่ชอบทำเพจใน Facebook เพราะอะไรเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะอะค่ะเข้าใจหนูไหมมิจฉาชีพเยอะจริงๆก็เลยใน YouTube คือมีแค่เรา อย่างทุกอย่างแต่ตอนนี้หนูก็จะเอาจากนี่แหละค่ะไปลงเพจเนาะถึงป้องกันมิจฉาชีพนะคะจะไม่มิจฉาชีพจะหลอกคน FC หนูได้น้อยนะคะเพราะว่าหนูแจ้งเบอร์โทรศัพท์ทุกอย่างลงคลิปหมดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะต่อมานะคะต่อมา เป็น พระผงนะคะพระผงพุทธเจริญทรัพย์นะคะปลุกเสกเดี่ยวนะคะปลุกเสกเดี่ยว เมตตาอธิษฐานจิตเดียวนะคะ ที่ระลึกงานบุญบูรพาจารย์นะ ปลุกเสกเดี่ยวนะคะ พระผง พุทธเจริญทรัพย์นะคะ นี่ค่ะ ทำไมราคาโอนกับราคาปลายทางแตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าปลายทางนี่คือ กว่าจะไปถึงลูกค้ากว่าลูกค้าจะจ่ายเงินกว่าจะรับของแล้วเสียภาษีหักณที่จ่ายด้วยหนูก็โดนหักไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กว่าเงินจะเข้านะคะมัน แบบว่า เงินนอนหลายวันเอาตรงๆเลยเงินนอนหลายวันนะคะเพราะว่าเราก็ต้องหาของทุกวันอย่างเงี้ย ตัวเลขนะคะ9758ค่ะ9758แต่หนูไม่ได้ว่านะคะก็เก็บปลายทางได้เช่นเคยนะคะต้องขออภัยรอบก่อนที่บอกว่าให้สิทธิ์คนโอนก่อนแต่ก็ขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่แบบว่าให้การตอบรับดีมากเหมือนกันแต่ว่าก็เห็นใจท่านที่โอนไม่ได้นะคะต้องขออภัยมากๆนะคะ เจริญทรัพย์นะคะเจริญทรัพย์นะ ค่ะ มีโค้ดตัวเลขทุกองค์นะคะ9758นะ ราคานะคะราคาลืมแจ้งราคา <laughs> ราคาโอนนะคะ800 บาทนะคะราคาโอน800 บาทไปทาง900จ้าโอน800นะคะไปทาง900นะคะ ต่อมานะคะ มีทั้งหมดได้มาทั้งหมด2 4 6 6องค์นะคะ มี6องค์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมแบบว่าเป็นตัวเลขดีกว่าเนาะเผื่อแบบว่าใครอยากได้ตัวเลขไหนนะคะโอนนะคะ800นะไปทาง ตัวเลขนะคะองค์นี้นะ9643 9643นะคะ9643นะ คือเราไม่ได้ไปเช็คราคาบางทีไม่ได้ไปเช็คราคาเลยส่วนมากก็ รู้แต่ว่าทุนมาเท่าไหร่กำไรก็บวก100 200ไปอย่างเงี้ยนะคะ สวยทุกองค์นะคะ องค์นี้เลข5หลักนะ12836 12836นะคะ เลข5หลัก มีออเดอร์ทั้งหมด6องค์นะคะให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเนาะที่เหลือพี่ๆก็ไปลุ้นตัวเลขเอาแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะช้า อ่ะต่อมานะคะต่อมา พระผงเศรษฐีมีแค่องค์เดียวจ้าพระผงเศรษฐีนะคะรอบก่อนแบบว่าพี่ๆถามหลายคนแต่ว่า มีแค่องค์เดียวนะคะพระผงเศรษฐีนะ77มีแค่องค์เดียวนะคะพระผงเศรษฐี ราคาพุ่งไปไกลแต่ละองค์นะคะราคาพุ่งทุกวันเลยนะ ไม่ใช่เพราะกระแสเซียนปั่นแต่เพราะเป็น พุทธคุณนะคะประสบการณ์ของลูกศิษย์ล้วนๆเลย อย่างที่หนูเคยบอกเพราะว่าเมื่อก่อนหนูผ่านตลอดนี้ทุกวันนี้แบบว่าศรัทธาสุดหัวใจเลยนะคะ นะคะ พระผงเศรษฐีนะคะ77 พระผงเศรษฐีนะคะ พระผงเศรษฐี โอนนะ ราคาโอนนะจ๊ะ 1,800 บาทจ้า 1,800 นะคะ มีองค์เดียว ปลายทาง 1,900 จ้า รายการต่อมานะคะ มีอะไรให้ชมบ้าง ที่จริงอยากจะสั่งมาไว้ <laughs> ไม่ใช่สั่ง ที่จริงจะเอามาไว้ใช้เอง เป็นกำไลเหนือดวงนะคะ หนูว่าจะเอามาไว้ใช้เองจริงๆ แต่ว่าอ่ะเราอยู่ใกล้เราพอหาได้นะคะ ก็เลยให้พี่ๆ FC บางท่านนะคะ ที่อยากได้ คือถ้าเป็นพระรุ่นเหนือดวง คือราคาตอนนี้ไปไกลมากนะคะ อันนี้เป็นกำไลเหนือดวงนะคะ สร้างแค่เท่าไหร่ สร้างแค่เท่าไหร่นะ หนูลืมเอามาให้ สร้างก็สร้างไม่เยอะนะ สร้างน้อย สร้าง 3,000 หรือเท่าไหร่นี่หนูก็จำไม่ได้เดี๋ยวนะ แต่ว่ามีรูปทุกอย่างให้ได้ชมนะคะกำไลเหนือดวง หนูบันทึกไว้อยู่เดี๋ยวนะคะ แป๊บแป๊บแป๊บสักครู่นะ ให้ชมก่อนอะเนี่ยค่ะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ มาพร้อมกล่อง ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ไม่ลอกไม่ดำ เดี๋ยวให้ชม คือกล่องนี้ก็หรูหราหมาเห่าแล้ว เนี่ยค่ะกำไลเหนือดวงนะคะ การ์ดสุ่มบุญสัมพันธ์ ผู้มีบุญสัมพันธ์นะคะ ถึงจะได้ครอบครอง เป็นผู้มีบุญสัมพันธ์กับพระกุเวนธนบดี พระกุเวระธนบดีเศรษฐีชัมพลอ่านถูกไหมเป็นผู้มีโภคทรัพย์สมบูรณ์อยู่ในฤกษ์ของดวงเศรษฐี และมีโชคจากทางทิศเหนือนะคะ ผู้มีบุญแหละถึงได้ครอบครองง่ายๆ ที่จริงหนูจะเอามาไว้ใส่เองนี่แหละ แต่ว่าถ้ามีพี่ๆ FC ท่านไหนที่แบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ก็จะแบ่งให้ก่อน เพราะว่าหนูพอหาได้อยู่เพราะว่าหนูอยู่ใกล้ เพราะว่าหนูเห็นแล้วแบบสวยอะนะเนี่ยค่ะ ถอดออกอย่างนี้ แล้วก็ใส่แขนอย่างนี้ เป็นกำไลเหนือดวงนะคะ ใส่ได้ทุกคน สวยเนี่ยค่ะ สวยไหม สวยมากเลย แล้วก็ใส่ครอบอย่างนี้ จะใส่ให้ชม <laughs> อ่ะกำไลเหนือดวงนะคะ มีแค่หนึ่งอันเท่านั้น สวยมาก กำไลเหนือดวงนะคะ ราคาโอนนะ สร้างน้อยนะคะ สร้างน้อย ไม่ได้สร้างเยอะ ราคาโอน 3,800 บาทจ้ะ ปลายทาง 3,900 จ้า ราคาแบ่งปัน กำไลเหนือดวงค่ะ ทุกคนรู้ความหมายคำว่าเหนือดวงอยู่แล้ว ราคาโอนนะคะ 3,800 อ่ะ ให้ 3,800 ที่จริงจะขาย 3,900 ราคาแบบ อ่ะ นะคะ มาพร้อมกล่องอย่างนี้เลย กำไลเหนือดวง ได้มาแค่หนึ่งอัน เนี่ยค่ะ แล้วก็มีแผ่นทองเหนือดวงนะคะ แผ่นทองเหนือดวง ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาดหนุนทรัพย์หนุนดวง โภคทรัพย์มหานิยมที่สำคัญเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุด ความหมายคือดีคำว่าเหนือดวงค่ะ ดีหมด เนี่ยค่ะคาถาเหนือดวง ยันเหนือดวงไม่ใช่คาถา ยันเหนือดวง <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ชมข้างในนะคะ มีแค่สองอันเท่านั้นนะคะ มีแค่สองอันเท่านั้น ชูแผ่นทองนะแผ่นทอง แผ่นทองนะคะ แผ่นทองนะคะพระคาถาประกอบยันเหนือดวง มะ นะมะ มะนะ นะอะอะนะ นะอุอุนะนะคะ มีพระคาถาประกอบ ยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว หรือหลวงปู่เรียกว่า ยันเหนือดวงนะคะ คนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวหมายถึง กินบ่บกจกบ่ขาด ไม่อดไม่อยากแคล้วคลาด หนุนทรัพย์หนุนดวงนะคะ โภคทรัพย์มหานิยมค่ะ ก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าไม่มีหยุดนะคะ ยันเหนือดวงเนี่ยค่ะ หลวงปู่ศิลาปลุกเสกนะเนี่ยค่ะยันเหนือดวงนะคะ เอาไว้ติดบ้านติดรถนะคะ ราคาโอนนะคะ ยันเหนือดวงนะ ราคาโอนค่ะ 1,500 บาทจ้ายันเหนือดวงนะ แผ่นทองยันเหนือดวง ราคาโอน 1,500 จ้าปลายทาง 1,600 บาทนะคะ มีแค่2อันเท่านั้นจ้ามีแค่2อันเท่านั้นนะคะ ยันเหนือดวงนะคะ กำไรนะคะกำไรกับยันเหนือดวงนะมีแค่ มีน้อยมีน้อยนะคะมีน้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูเอารูปมาให้ชมนะคะแป๊บนึงนะ
เออเดี๋ยวไหนคุยกัน เดี๋ยวเขาแจ้งว่าเขาจะอยู่ เดี๋ยวเขาแจ้งกับนึงเดี๋ยวเขาแจ้งไปเด้อเขาส่งมาเดี๋ยว เออ
ไปหาอยู่นะคะอยู่ในอีกเครื่องก็เลยช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าจะให้ชมไงต้องมีรูปประกอบ รับประกันนะคะว่าแท้แน่นอนนี่ค่ะ กำไรนะคะกำไรเหนือดวงนะคะ ผ่านการปลุกเสกนะยันเหนือดวงก็ผ่านการปลุกเสกนะคะ ทุกอย่างนะคะ ผ่านการปลุกเสกนะต่อมานะคะเป็นอันนี้หนูฉีกซองออกมาให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ชุดพระแกะ กระดูช้าง รุ่นหมานเงินหนุนดวง66นะคะหลวงปู่มหาศิลา เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว20พฤษภาคม2566นะ ข้างในจะประกอบด้วยนะคะ นี่ค่ะองค์พระแล้วก็มีสายสิญจน์ ให้ชมนะคะเดี๋ยวให้ชม ทุกคลิปทุก EP แจ้งราคาชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจกันดีๆนะคะ ด้านหลังหมานเงินนะคะตัวเลข690ที่เหลือพี่ FC ไปลุ้นเอานะ ตัวเลข690หมานเงินหมานทองนะคะหมานเงินหมานทองหนุนดวง ราคานะคะ ราคาโอนนะ900 บาทไปทาง 1,000 บาทค่ะ โอน900จ้าไปทาง 1,000 บาทมีแค่3อันเท่านั้น <laughs> มีแค่3อันนะ อันที่เป็นตัวอย่าง แล้วก็ที่เหลือนะคะ ไปลุ้นตัวเลขเอานะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา กำไลปี่เซียะค่ะ ปี่เซียะนะคะ มีแค่ ปี่เซียะมีแค่2อันนะคะ หนูมีแค่2อันนะกำไลปี่เซียะ ทุกอย่างผ่านการปลุกเสกนะคะ แม้แต่รูปนะคะ ข้างหลังเป็นพระคาถานะคะ ปี่เซียะนะ ปี่เซียะ ปี่เซียะนะคะ โอน700นะคะ ไปทาง800โอน700ไปทาง800ค่ะ แล้วก็เบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ของหลวงปู่ สายสิญจน์ตัวนี้มีแค่อันเดียวนะอีก แต่ว่า เบี้ยแก้นะคะ จะมีแค่5อันเท่านั้น แต่ว่าสายสิญจน์จะเป็นสีขาวนะคะ สายสิญจน์จะเป็นสีขาวนะ อันนี้สายสิญจน์มีแค่อันนี้อันเดียวนะคะ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้ แก้จน แก้คุณไสย แก้ทุกอย่างนะคะ ขึ้นชื่อว่าเบี้ยแก้นะคะ ให้ชมแบบนี้เลยแล้วกันแกะยากมาก นะคะ เบี้ยแก้นะ ด้านหน้าด้านหลัง แกะยากเดี๋ยวแกะไม่ยากหรอกแกะได้แล้ว นะคะ ขึ้นชื่อว่าเบี้ยแก้นะคะ แก้ทุกอย่างนะคะ แก้คุณไสยมนต์ดำนะคะ แก้จน แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีเบี้ยแก้ไว้นะคะ มีแต่คำว่า มีและรวยนะคะ เบี้ยแก้เนาะ ค่ะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอน เบี้ยแก้โอน โอน700จ้า ไปทาง800นะ โอน700ไปทาง800นะคะ เบี้ยแก้นะคะ ค่ะ ฝากคอมเมนต์ขอหัวใจคนละ1ดวงก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสู้ หาของมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะคะ ได้แบ่งปันบูชากันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ